ปุ๋ยสูตร 16 นะคะ 3 ตัว เราก็จะใส่ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวที่เป็นปุ๋ยเร่งดอกด้วยนะคะ เราก็ใส่อัดไปเลยค่ะทุกคน เราต้องแบบว่าช่วงนี้ก็คือ หาวิธีให้น้องเขาออกดอกให้ได้ละทุกคน เราก็ ในเมื่อฟ้าฝนมันไม่เป็นใจกับเราแบบนี้นะคะ ทุกคนเราก็ผสมไป2ตัวเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีน้ำจุลินทรีย์ เราจะมีน้ำจุลินทรีย์ด้วย เดี๋ยวเราจะไปตักน้ำจุลินทรีย์มา นี่นะคะ เราก็จะใส่น้ำใส่นะทั้งน้ำจุลินทรีย์ไปด้วยนะคะ แล้วก็ ใส่ไปเลยค่ะ มีอะไรก็ใส่ไปทุกคน อะไรที่เราทำไว้ก่อให้มันเกิดประโยชน์ให้หมด ใส่ไปทุกคนอ่ะเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนในการดูแลเจ้าต้นไม้ของเรานะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวเราก็เวลาที่เหลือๆนะคะ เราก็จะมาดูใบที่มันแบบ แย่มากๆ ที่มันเคยติดกับต้นไว้ที่เราไม่ได้เอาออกเนี่ย ทุกคนอย่างใบแบบเนี้ยก็ต้องตัดทิ้งนะคะ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคะ สวัสดีแม่กาวค่ะ สวัสดีแม่กาวลูกหกจากสะใภ้เยอรมันนะคะโอ้แม่กาวนี่เก่งมากๆนะคะ ขยันมากๆ เลี้ยงน้องไปด้วยออกกำลังกายไปด้วย ไลฟ์สดไปด้วยนะคะ สุดยอดแล้วนะคะสำหรับแม่กาวของเรานะคะ Yonk ก็เป็น FC แม่กาวมาตั้งแต่ Yonk มาทำบ้านใหม่ๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังเข้าไปให้กำลังใจแม่กาวเวลาแม่กาวขึ้นรันเวย์อยู่นะคะ แม่กาวก็เก่งขยันนะคะ ใช้เวลาให้มันก่อให้มันเกิดประโยชน์นะคะ เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดแบบเขาออกดอกเขาก็จะออกช่วงแบบช่วงปลายๆใบที่มันแตกใหม่นะคะ ทุกคน เราก็ทำไปเรื่อยนะคะ ทุกคนดูแลกันไปเรื่อยๆนะคะ มันต้องมีสักวันหนึ่งที่เขาจะต้องให้ประโยชน์แก่เรานะคะ มันก็ไม่ช้าก็เร็วนะคะ ทุกคนหรือไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน อย่าไป ฮิวใจกับเขามากนะคะ ทุกคน เพราะหลายคนนะที่เวลาที่ทำแบบ Yonk เนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกที่แบบ มีงานมีอาชีพมีงานประจำกันอยู่แล้วนะคะ แต่ ว่าเวลาการอยู่กับต้นไม้เพิ่มเติมเนี่ย มันทำให้ สุขภาพจิตเราดีด้วยนะคะ ทุกคนสุขภาพกายก็ดี สุขภาพจิตก็ดี นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็ดูแลกันไปนะคะ ทุกคน ยงก็ชอบนะคะ ทุกคนเวลาอยู่กับต้นไม้แบบนี้นะคะ ทุกๆวันเวลาที่ได้เข้ามาอยู่กับต้นไม้ มันก็เพลิดเพลินดีนะคะ ทุกคน วันนี้ใคร รอเตรียมเมนูรังสรรค์เมนูอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ เวลารังสรรค์เมนูเพื่อนๆพี่ๆหลายคนก็คือขาดไม่ได้เลย ก็คือในเรื่องของ อาหารที่มีรสเปรี้ยวเนาะที่จะต้องใช้มะนาว ดังนั้นมะนาวก็เลยเป็นแบบเหมือนหัวใจหลักของการรังสรรค์เมนูอาหารเลยก็ว่าได้ ซึ่งย้งเองก็ช่วงนี้พอเริ่มแบบมากินอะไรที่มันรสชาติแบบ แซ่บๆมากขึ้นนะคะ พอมาหาอะไรรสชาติแซ่บๆมากขึ้นก็เลยเหมือนแบบ เอ๊ะเราจะเสีย งบประมาณเพิ่มเติม ในการซื้อมะนาวไปทำไมนะคะ นี่นะคะ จริงๆมันก็คือตัดได้เรื่อยๆแหละทุกคนวันละนิดวันละหน่อย ใบที่มันแบบเหลืองๆจะร่วงอยู่แล้ว หรือใบที่แบบไม่สมบูรณ์นะคะทำไมถึงไม่ตัดก่อนเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ก็คืออยากจะให้ทุกคนดูว่าโอเค เราก็จะฉีดประมาณนี้จริงๆเราก็ บางทีตอนเช้าๆที่ตื่นมาฉีดอะทุกคนมันรีบอะนะคะ ทุกคนมันรีบที่จะต้องทำอย่างอื่นต่อ ก็เลยแบบไม่ได้ให้ทุกคนได้เห็นได้ดูกันนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือกะว่าจะอัดฉีดบ่อยๆแล้วแหละ เพราะมันต้องเปลี่ยนวิธีการละ เพราะว่าธรรมชาติตอนนี้มันกำหนดไม่ได้ล่ะ ว่าฤดูแล้งฤดูฝน ฤดูหนาว เพราะอย่างระยองอะบอกได้เลย ยงย้ายมาอยู่เนี่ยยงเจอหนาวยังไม่เคยเกิน5วันเลย บางทีเจอหนาววันเดียวนะคะ พอเจอหนาวปุ๊บไปเอฟเสื้อกันหนาวค่ะ วันรุ่งขึ้นคือไม่หนาวแล้ว เนี่ยนะคะ